เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันเลยผมเนาะท่าแรกเดี๋ยวจะเป็นการหมุนขวดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันนี้นะผมโยนขึ้นปุ๊บรับโอเคผมหมุนอันนี้เนาะ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกเลยท่าแรกจะเป็นท่าที่เราหมุนขวดเนาะจะเป็นท่าแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็แบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาทำช้ากันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราจับขวดประมาณนี้ด้วยมือขวาเนาะจับปึ๊บปลายขวดปากขวดประมาณนี้ แล้วก็ให้เราแบมือซ้ายประมาณนี้อ่าแล้วก็แบบนี้ประมาณนี้เนาะปึ๊บมาวางลงไปแบบนี้ให้มันลอดมือฝ่ามือเราประมาณนี้เนาะ ปึ๊บอ่าให้เราจับขวดได้ประมาณนี้อ่า การที่เราเอามือขวาปึ๊บให้มือซ้ายรับขวดได้ประมาณนี้ อ่านะครับแล้วก็ให้เราหมุนประมาณนี้จับนี้เนาะที่แรกที่แรกมันอยู่ประมาณนี้ แล้วเราหมุนมาแบบนี้อ่า แล้วให้เราหมุนลงให้ให้สุดมือนะให้สุดแขนเลยแบบนี้ให้ตรงให้สุดแขนเราเลยแล้วก็ให้เรามือด้านด้านขวาเนาะรับ แต่มือด้านซ้าย มันก็จะอยู่ประมาณนี้อ่าเห็นไหม ประมาณนี้ แล้วก็ ปึ๊บปล่อยลงมาเลยปล่อยเลยนะที่แรกมันอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วรับแบบนี้แล้วก็ดึง ปึ๊บ ประมาณนี้เลย อ่า เนาะแล้วก็เราก็จะลอดมาวันนี้มันก็จะหมุนมาประมาณนี้ ปึ๊บอ่าเป็นสันมือเนาะแบบเร็วๆ จึ๊บอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาทำให้ช้างดูอันนี้ปึ๊บ ปึ๊บจับรับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าประมาณนี้ เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าเร็วกันดู จับปึ๊บรับปึ๊บ หมุนโยนจับปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเคผมท่าแรกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูท่าที่สองกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไป ท่าที่สองเนาะจะเป็นท่าง่ายๆสำหรับเอาไปเซตท่าอื่นได้นะผมจะเป็นท่าการปั๊มขวดเนาะจะเป็นปั๊มหัวขวดหรือว่าตีหัวขวดนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคผมแบบนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเราสามารถนำมาใช้ท่าได้เหมือนกัน ปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งทำช้าๆว่าจะเป็นยังไง ก็คือการเราจับขวดประมาณนี้เนาะจับประมาณนี้นิ้วโป้งอยู่ข้างบน แล้วให้เราทำการโยนขวดแบบนี้ปึ๊บอ่า ก็ประมาณนี้เนาะให้เราจับขวดให้ตรงๆแบบนี้ปึ๊บอ่าแล้วให้เราโยนถ้าทีแรกเรายังทำไม่ได้เนาะให้เรามองแบบนี้ก่อนปึ๊บอ่าปึ๊บแบบนี้ ให้เราจับขวดประมาณแนวตรงแบบนี้เนาะให้เรากลับมาปุ๊บประมาณนี้อ่าให้โยนกลับไปเหมือนเดิมอ่า พอเราชินแล้วเนาะให้เราจับประมาณนี้ปึ๊บแล้วตี ถ้าเราโยนมาแบบนี้ก็ได้แต่บางทีถ้าเรายังรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรให้เราโยนมาก่อนปึ๊บแล้วมือตีปึ๊บตีให้ร่วงเลยก็ได้ปึ๊บปึ๊บอันนี้เนาะก็วิธีฝึกง่ายๆผมก็จะประมาณนี้เนาะให้เราจับขวดประมาณนี้เนาะโยนปุ๊บมานี้ก็ตกลงไป โยนขึ้นมาตบปากอ่าให้คนลงไปนี้เนาะให้ฝึกไปเรื่อยก็ได้ผม แต่ว่าจะขอเตือนทีแรกเลยนะที่เราทำอ่ะ มือจะเจ็บมากเลยก็คือข้อข้อมือเนาะข้อนิ้วเราอ่ะจะโดนปากขวดเนี้ยเต็มเต็มจังๆเลยจนกว่าเราจะตบถนัดเนาะแล้วจะมือเราก็จะด้านเองจะไม่เจ็บอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกรอบหนึ่งปึ๊บโยนปึ๊บปึ๊บอ่าตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าปึ๊บเดี๋ยวโยนประมาณนี้ก็ได้ เราสามารถเอาเซตได้หลายท่าเนาะตอนเนี้ยมาเดี๋ยวผมลองเซตดูท่าหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าอะไรประมาณนี้ ปึ๊บอ่า โอเคนะผมเนาะก็จะประมาณนี้เนาะไม่ก็สามารถเซตได้หลายท่านะครับนี้ สามารถเอาไปต่อท่าใหญ่และยากได้นี่นะครับเนาะ แล้วก็ท่านี้เล่นง่ายมากด้วยผม ยังไงก็ก็ลองไปหัดทำลองฝึกกันดูนะผมเนาะมันเป็นท่าที่ไม่ยาก แล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดท่าไป ลองดัดแปลงได้ผมเนาะว่าเราสามารถเอาไปทำยังไงได้หรือว่าไปต่อท่าไหนได้ผมเนาะมันสามารถต่อได้เป็นร้อยท่าเลยผมท่านี้ ยังไงถ้าชอบว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยผมเนาะ ขอบคุณครับ